ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Mickky Channel นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับพี่ช้างนะครับเดี๋ยวไปดูอาณาจักรหมากของพี่ช้างเลยนะครับว่า กระบวนการการเพาะการปลูกการผลิตการขายการหาตลาดจะหากันแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวไปสอบถามพี่ช้างกันเลยนะครับ
ได้ไหมครับเนี่ย
มันแข็งจะเคี้ยวไม่ไหวกินได้
กินได้
ได้ครับ เดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวผมมีกรรไกรมันรู้อยู่ตรงไหนด้วย
แล้วที่คนแก่ทางเขาชอบไปกินกันใช่ไหมครับที่หลวงตาอะไรชอบ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นพม่ากับอินเดียครับ
เอาแล้วไทยอ่ะ
ไทยเดี๋ยวต้องกินอย่างนู้นครับ ไหนมีหมากอ่อนแล้วก็หมากเปลือกแดงที่ทางใต้กิน19 โลเป็นหมากทรงเวียดนาม อันนี้ทรงเวียดนามนะ อันนี้เป็นทรงเวียดนาม
อันนี้คือแก่จัดเหรอคะ
แก่จัดแล้วครับอันนี้แก่จัดแล้ว เปลือกบางเปลือกบางมากอันนี้เปลือกบางมากเลย อันนี้ผมคัดมาแล้วเนี่ยผม อันนั้นลูกกลมครับ ฮะผ่านลูกกลมตูดแหลม
อันนี้พันมะยงชิด
อันนี้ก็ตูดแหลมนะอันนี้ไปทั้งกลมทั้งตูดแหลมได้เลยเพราะมันเป็นทรงแบบนี้
มันโตหน่อยเนาะ
ฮะ
ถามนิดนึงได้ไหมคะมันเป็นสายพันธุ์อะไรอะคะ
สายพันธุ์หมากไทยเราเนี่ยครับ หมากไทยๆเราเนี่ยแต่มันเป็นลูกกลมลูกแหลมมันไม่หมากคือสายพันธุ์เดียวมีหมากสองสายพันธุ์คือหมากสูงกับหมากต่ำหมากสูงกับหมากเตี้ยสองอย่างนั้นแหละ
มีกลางเพิ่มไหม
ไม่มีครับมันจะอยู่ในมีสูงกับเตี้ยอย่างเดียว
แล้วอันไหนดีกว่ากันคะสูงกับ
ที่ผมตามประสบการณ์นะผมจะไปเจอแต่หมากสูงส่วนมากหมากเตี้ยอยู่ในผสมอยู่ในหมากสูงแต่หมากเตี้ยมันออกลูกแค่ไม่กี่ปี มีอยู่สวนนึงที่ผมไปเหมาไว้นะปีก่อนนะอันใหญ่ๆดกๆเลยนะแต่ปีนี้ผมไม่ได้เลยมันไม่ออก
อ๋อ ถ้าเลือกก็คือระหว่างหมากสูงจะดีกว่า
ผมแนะนำปลูกหมากสูง แต่คนที่เขาปลูกหมากเตี้ยเขาจะปลูกหมากเตี้ยอย่างเดียวเลยล้วนๆเลยเจอหมากสูงเขาออก
เตี้ยนี่หมายถึงว่าเตี้ยขนาดไหนคะ
มันก็เริ่มมีลูกต้นแค่นี้ก็มีลูกแล้ว หมากมันจะประมาณ12 ข้อ12 ทางอ่ะ
อันนี้ทานได้เลยเหรอ
ได้เขาก็ฝาดนะครับ อันนี้คือเราเรียกเศษหมากมันแตกออกมาจากที่เราตีจากเครื่องโม่ ถ้าอย่างนี้ขายได้50อันนี้ก็จะขายได้20ถึง25 บาทนั้นนะ
แต่ถ้าเกรดเอนี่เท่าไหร่คะ
อัน เกรด A มันก็เป็นลูกกลมมันก็ตอนนี้มันอยู่แค่40ประมาณ43ใช่ ตัวนี้เราขายหมากเสีย ถ้าอันที่มันชิ้นดำๆแบบนี้หน่อยคือหมากมันอ่อน มันพอมาตากแดดมาแกะแล้วมันจะเป็นสีดำแบบนี้มันเป็นหมากอ่อน มันไม่ใช่หมากสุก
ที่เขากินกัน
อันนี้เปลือกเขียวใช่
เนี่ยที่เขากิน
เปลือก เขาเรียกเขียวแข็ง
กินเลยป้า
อันนั้นกินสดเหรอคะ
กินได้หมดเลยเนี่ย ฮะ
ที่หมากเขียวคือกินสด
กินสดครับ
แต่ถ้าสุกแล้วก็ต้องมาทำอย่างนี้
ฮะถ้าคือกระบวนการสุดท้ายเลยที่จะมาทำตัวเนี้ยเราขายตัวอื่นไม่ได้แล้วเราก็มาขายตัวนี้เลย
อ๋อ
เล็กหน่อยนะครับ เจาะมีดเข้าไปนิดเดียวเองครับ นี่ครับ นะครับอันนี้ หน้านี้ใช้ได้เลยครับแล้วก็เป็นทรงลูกแหลมสามารถ ไปเวียดนามได้ ไปหมากไทยได้หมากคนกินได้นะครับ เม็ดเป็นไงมันกลมครับแต่ตูดมันแหลมเพราะว่าหมากเวียดนามจะใช้ทรงแหลม นะครับทรงแหลมแต่ว่าไม่ได้ดูข้างในว่ากลมหรือแหลมนะครับ อันนี้ทรงกลม นี่ทรงกลม นี่ก็เข้านิดเดียวเองครับเปลือกบาง อันนี้โตกว่าเมื่อกี้ครับ โตกว่าเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้เป็นค่อนข้างที่น่าจะหน้าแดงนะครับพันธุ์นี้ค่อนข้างจะหน้าแดง นะครับขอลูกเล็กยาวๆ อันนี้ทรงแหลมเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวดูเนื้อในกันครับ ลูกเล็กกว่าที่หยิบทั้งสองลูกเลยแต่เนื้อในค่อนข้างที่จะโตกว่าทั้งสองลูกเลย นะครับ เนื้อในค่อนข้างจะโตนี่ที่เรา คัดสรรพันธุ์นะครับคัดสรรพันธุ์จาก สวน ที่พ่อค้าเขามาส่งเราหรือเราไปตัดไปเหมานะครับแต่สวนเนี้ยผมเคยไปตัดของเขาค่อนข้างจะสวยมากสวนนี้เขาค่อนข้างต้นก็ค่อนข้างจะหมดอายุแล้วด้วยเขาก็ตัดมาผมก็เลยมาคัดสรรดูว่าอันไหนสวยเราก็เอาอันนี้ก็ทรงแหลมยาวอีกครับ นี่ทรงเวียดนามไปเวียดนามได้เราก็จะมาคัดพันธุ์แล้วก็แยกไปว่า อันนี้เป็นทรงแหลมยาวนะครับนี้ก็หน้าใหญ่ครับใหญ่กว่าทั้งหมดที่ให้ดูเลยครับนะครับ เป็นทรงแหลมนะครับขายทั้งหมากเวียดนามได้ขายทั้งหมากคนกินได้ หมดจากหมากคนกินแล้วมาเป็นหมากสุกหมากแดงเรามาทำหมากแห้งก็ยังได้น้ำหนักครับเพราะลูกใหญ่นะครับ นะครับการคัดสรรของกลุ่มเราจะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับจะมีลูกกลมนี่ลูกกลมอีก ลูกกลมลูกเล็กเห็นไหมเนื้อใหญ่ๆมีอยู่ อันนี้ผ่าแล้วมั้ง มันจะมีลูกเล็กอยู่แต่ว่าเนื้อในมันใหญ่ นะครับ แล้วหมากใหญ่นะหมากลูกใหญ่ถ้าเราทำหมากแห้งก็จะมีจุดบอดตรงที่ว่าไส้มันบางทีไส้มันจะหลวมมันก็จะเสียหายเยอะเยอะกว่าหมากลูกกลางๆถ้าหมากลูกกลางๆมาทำหมากแห้งมันจะเนื้อแน่นจะเป็น หมากที่ได้คุณภาพนะครับ หมากดีเนี่ยแต่มันจะทำเป็นเศษหมากหมดเลยนะครับนี่ครับที่หลังจากเรา
เศษหมากก็ 20
เยอะเศษหมากก็ประมาณนั้นครับได้ครึ่งอันนี้ไม่มีเนี่ยเหมือนไม่มีลูกแต่ไม่มีแล้วหลุดหมดแล้ว
อันนี้เอาไปทำอะไรต่อครับพี่
มันหลุดไปแล้ว
เปลือกใช่ไหม
ครับ
เมื่อก่อนผมขายได้โล2 บาท
ผมกำลังจะถามว่า
เขาเอาไปทำที่นอนทำอะไรอ่ะ เคยมีคนมาซื้อขอซื้อ
เพาะเอาไปเพาะทำเอาไปทำให้มัน
มัน
ก็น่าจะไปตีเป็น
ลุ่ยเป็น เพาะ
เหยื่อ
เอาไปใส่โคนต้นไม้มันร้อน มันไม่อมน้ำผมก็เลยไม่เอาไปใส่ผมก็เลยเผาไฟเผา
เป็นถ่านได้ไหม
ไม่รู้ไม่เคยทำผมก็เลยเผาไฟแล้วเอาไป ทำปุ๋ยใส่เพาะต้นเอากี่เท่ามัน
เข้ามา
มอเตอร์นะครับใช้เครื่องมอเตอร์2แรง มอเตอร์3แรงนะครับแล้วก็ทำกลวยพวกนี้ทำ ปัจจุบัน มันเป็นตัวใหญ่แล้ว ตัวแรกมามันจะเล็กแบบนี้นะครับเล็กนี้แล้วมันมีการหักมีการ เสียดสีแล้วมันจะพังง่ายจากนิ้วเพิ่มเป็นนิ้วสอง แล้วก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้ทำไมถึงต้องทำเตียงหรือว่าทำโต๊ะขนาดนี้เพื่อใช้เท้าเราช่วยนะครับเวลาหมากติดหมากอะไรเราใช้เท้าเราครับ ฮะ ถ้าช่วยไงมันได้ช่วยได้เยอะไงนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการโม่ ตะกร้าหนึ่งข้างนู้นฝุ่นมาข้างนี้ ตะกร้าหนึ่งจับเวลาได้เลยนะครับไม่เกิน3 นาที อย่างนี้สวยมากเลยเนี่ย สวยมากเลย ฮะอันนี้แตกนี่เราขายเป็นเศษหมากไป
อ๋อที่ว่าหมากที่เสีย
ใช่ครับขายเป็นเศษหมาก มันเป็นหมากบางครั้งมันก็จะเป็นหมากอ่อน เป็นหมากที่ มันแดงครึ่งลูกเขียวครึ่งลูกที่มันแตกส่วนมากนะมันจะไม่ใช่หมากดีนะครับที่มันแตกอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมไส้มันเสียหมดเลยนะครับมันก็จะแตกไม่ร่อนนะครับ ที่มันแตกเนี่ย ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนี้เหมือนก็ไม่หลุดนะครับแต่ร่อนหมดแล้วครับ ร่อนหมดแล้ว
ทำเป็นหมากผงได้ไหมเนี่ย
มัน
ใส่แคปซูลนี้
เขาไปบดนะอินเดียเขาไปบดใส่ซองเหมือนยาอมโบตัน
เออ เออเออ
อ่ะนะฮะแล้วก็มาขายเป็นซอง
ผมว่าทำเป็นแบบแท่งๆหรือปั๊มเป็นเม็ดแบบนั้นก็ได้เออ
แต่ว่าของอินเดียนะเรามาเทใส่มือเรารู้เลยว่าเป็นชิ้นหมากมันก็ไปผสมอะไรหลายอย่าง ก็กินหอมๆแต่ถ้าใส่ทีเดียวซองก็เหมือนเรากินหมากแล้วยันน่ะถ้าคนกินหมากเป็นจะรู้ หูนี่ร้อนเลยหูแดงเลยนะเหมือนหมากยันทั่วไปนะ แต่กินหมดซอง
มันทำให้
บางต้นก็ไม่ยันนะ
ง่วงไงให้ง่วงไง
แต่ถ้าหมากยันเขาบอกว่า มันเป็นจันมันดอกอ่ะมันบานทับ มันถึงเมา ที่จะเอามาใส่เพื่อให้มันร่วนไม่ให้รากมันแน่นนะครับ ไม่ว่าเขาปลูกอะไรก็แล้วแต่เขาต้องผสมแกบเนื่องจาก แกบมันทำให้ดินไม่หลวมดินไม่แน่น นะครับแล้วขี้ไก่แกบเนี่ยขี้ไก่มันกลายเป็นปุ๋ยเรียกราก มันก็เลยได้ดีตรงนั้นอีก
แกรบกับดินลูกรัง
ผมมาหาแกบไม่ได้บ้านผมอ่ะ
เออใช่ใช่
ผมก็เลยต้องไปซื้อขี้ไก่แกบ
ใช่
<laughs> ก็เลยต้องไปซื้อไก่ไอ้ขี้ไก่45 วัน ทางด้านนู้นน่ะทางด้านนู้นจะเป็น ที่ปลูกประมาณสัก ใส่ไปประมาณเดือนเศษเกือบ2 เดือนแล้ว
นี่เนี่ย10 บาทอันไหน10 บาท
นั่นครับแต่ว่ายังไม่ได้ยังขายไม่ได้
กี่วันบ่มไว้นี่
2 เดือนครับ
2 เดือน
นี่นะครับ นี่นะครับ เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลย นี่ครับของเราจะเป็นแบบนี้ ลูกละ5 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งลูกละ5 บาท รากผมไม่มีถึงดินนะครับรากอยู่ เข้ามาได้เลยครับ แต่อันนี้มันยังงอกน้อยอยู่นะครับ
ต้องให้มันลากออกเยอะกว่านี้หน่อยค่อยไปใส่ถุงใช่ไหมครับ
นี่ครับได้เลยครับนี่ครับ
อันนี้ใส่ได้เลย
นี่เลยครับใส่ได้เลยครับ ใส่ได้เลยนะครับ
และอีก5 ปีได้ตังค์ใช่ไหมครับ
4 ปี นี่ครับ เห็นไหมรากผมยังไม่โดนดินเลยนะครับรากของผมไม่โดนดินเลย ถ้าเราไปแล้วมันหลายวัน 5-6 วันถ้ารากไหมให้คีบที่ไม่ไหม้ทิ้ง นะครับคีบที่ไม่ไหม้ทิ้ง ปีที่แล้วยาวอย่างนี้เลยครับรากยาวผมคีบรากทิ้งแล้วก็ใส่ถุงชำใช้ได้เหมือนกัน ฮะของผมไม่โดนดินครับไม่ช้ำนะครับ ไม่มีช้ำเอาออกไปหลายหมื่นหลายหมื่นลูกแล้ว หลายหมื่นแล้วเพราะว่าที่ลงอยู่ตรงนั้นก็ประมาณ
เป็นครบวงจรเลย
ฮะตรง
พูดง่ายๆเนาะของ
ที่ใส่ถุงแล้วก็ประมาณ 40,000 ต้นแล้ว แล้วที่ขายไปอีกก็เป็นหมื่นต้นแล้วหมื่นลูก
นี่นะ เอาไว้ตามโคน
ฮะ
ก็รดน้ำต้นไม้ไปด้วยนะ
ไหนคนขึ้นนะ
รดน้ำไปด้วยได้เดี๋ยวไปดูในสวนดูต้นนี่ต้นตรงนี้ก็คือ30 ปีขึ้นต้นไม่มีลูกนะเดี๋ยวจะไปดึงไอ้ต้นนี้
ขึ้นทีได้4-5 ต้นนะติดกัน5 ต้น6 ต้น
อันนี้มันไกลจะตีไม่ได้ได้ต้นนี้ต้นเดียว
ยิงไม่ได้
เพราะมัน เกาะไง เกาะต้น
คนนี้จะตีไม่ค่อยเก่งแต่ขึ้นเก่ง ตีต้นไม่เก่ง แต่ขึ้นต้นไม้ที่มีกิ่งไม่ได้ <laughs> ต้นไม้ที่กิ่งกลัว
อ้าวเหรอ
ได้อันเดียวบ้างแต่ตีได้ป่ะ ไม่ถึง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 
เอางี้ก็ได้ อ๋อ ต้องถือ
อันนี้จะเป็นตูดแหลมได้ นะ ตูดแหลมได้แต่เอาดูหมากมีหมากเขียวไหม ขึ้นต้นต่ำนี่ได้ต้นต่ำเนี่ย
เขาเจ็บอะไรไหมฮะ
ไม่ครับ
เราโยนลงมาไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับแต่ว่าการโยนลงเนี่ยมันช้ามันต้องมาเก็บอีก
เขาต้อง
ถ้าเราถือมันลงนั้นมันเก็บง่าย
คือลูกมันจะแตกออกกระจายออก
มันใช่มันเก็บยากมันไม่เหมือนกับถือลงมาพอถือลงมาปุ๊บเราสามารถแบกไว้ได้เลย ไม่ต้องมาเก็บข้างล่างอีกที ต้นขึ้นต้นไม้เก่งอยู่แล้วทั้งเหนือ
อืม
โอ้โห อันนี้ต้องเอาคว้ากันอย่างนี้เลยปลูกระยะ
ครับ
มันหักง่ายเลยเหรอคะพี่
ห่างประมาณเท่านี้
ไม่ฮะแต่ถ้ามันอยู่เนี่ยถ้ามันอยู่ต้นเดียวนะไม่สามารถขึ้นได้นะมันน่ากลัว แต่ถ้ามันอยู่กลุ่มหลายๆต้นเนี่ยขึ้นได้
ดึงเหมือนมันขาดง่ายเลยอ่ะ
เขาบากไว้แล้วเขาเอามีดบากไว้แล้ว
เขามีดบากไว้แล้ว
ครับ
โอเค แล้วเราก็ต้องเก็บลูกที่มันตก
อันนี้เรา
เราก็ต้องมีคนเก็บอีก
ส่งในไลน์ได้เลย
อันนี้คือแข็งไปนะ อันนี้คือแข็งไปแล้วนะแต่เล็บมันจิกเข้าต้องไปหั่นอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
หั่นอย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะไปกินเคี้ยวอ่อนเคี้ยวอ่อนได้เหมือนกันแต่ว่ามันแข็งไปหน่อย
อ๋อครับ
อืม แข็งไปแล้ว
แข็งไปแล้ว
แล้วราคามันก็จะเป็นยัง
นี่แข็งไปแล้ว อันนี้มันก็ไม่แพงนะครับไม่แพง
ไม่แพงเท่าไหร่ ครับ
แต่สามารถจะเอาไปแจกเขากินได้เพราะมันยังเคี้ยวก็ได้อยู่มันไม่แข็งมาก
ครับ
นะครับ
ค่ะเขาอยากชิม
ฮะใคร
ชิมได้เลยเนี่ยฝา
เขา
ดหายง่วงนอนเลยแหละ
เขาไหน
เดี๋ยวไปดูที่งอกเยอะๆในถุงที่งอกเยอะๆเมื่อกี้เรายังไม่มีงอกเยอะ เห็นไหมอันนี้สวยงามมากเลยเห็นไหม เพาะไว้สวยงามมากเลย
อ๋อมันเหมือนต้องใส่ดินอย่างเลย
ไม่ต้องใส่ดินเลย
ตัวนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
5 บาทครับ
5 บาท
อันนี้5 บาท
ส่ง
ส่ง
ทั่วประเทศใช่ไหม
ทั่วประเทศ5 บาทไม่ ยังไม่บวกค่าส่งนะ
อ๋อยังไม่บวก
ไม่บวกค่าส่งแต่ว่าเรามีกล่องมีอะไรให้ มีกล่องใส่กล่องผลไม้อย่างดีนะครับแล้วก็ค่าขนส่งตามระยะทาง
ตอนนี้มีรองรับไว้ทั้งหมดกี่หมื่นลูกครับ
ก็มีเกือบแสนนะครับ
เกือบแสนลูก
<laughs> ครับผมรองรับได้ตลอด
ลูกละ 5 บาทใช่ไหม
ครับ5 บาทนะครับสั่งได้ตลอดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจติดต่อเบอร์
ติดต่อได้เลยครับเบอร์081นะครับ
081
911 1173 ครับ
911 1173 ครับ
หาคุณเจริญเพียรชอบหรือว่าช้างเขาชะเมาครับ
พี่ช้าง พี่ช้างเขาชะเมานะครับ
ของแท้
ครับ
นะครับ
ของแท้ครับ
<laughs> ติดตามได้นะครับ นะครับก็มีตอนนี้เริ่มมีเยอะแล้วนะครับที่ใครสั่งจอง
ครับ
นะครับสั่งจองก็ได้เลยครับสามารถติดต่อกลับมาได้เลยนะครับวันนี้สวยมากครับอันนี้ค่อนข้างถึง
ครับ ครับ ครับ
80%
ครับ สามารถพร้อมส่ง100,000 ลูกเนาะ
ครับผมตอนนี้ครับสามารถพร้อมส่งเลยครับมี
คือมี
ฮะ
มีเห็ดด้วย
ประมาณ80%
เนี่ยต้นถุงเนี่ย2 ถุงเนี่ยประมาณ 80% เลย เห็นไหมของเราไม่มีโดนดินนะครับของเรายังไม่โดนดินเลยเห็นไหมเนี่ย
ถ้าโดนดินมันจะทำไมล่ะพี่
มันช้ำไง เวลาเราถอนมันช้ำอันนี้มันไม่ช้ำเลยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยไม่ช้ำเลยเนี่ย
อันนี้สวยเลยใช่ไหม
ฮะอย่างนี้สวย
หอมแดงหอมใหญ่
เหมือนมะพร้าว
จับได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าจับมาแล้วปุ๊บเราก็แยกงี้แล้วเราก็วางเรียงไปเลยครับ เนี่ยครับ
แล้ว
เนี่ยครับ
ครับ
เขาจะซื้อไปได้หรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยได้เลยรถเก๋งมาก็ใส่ไปได้เป็นพันลูกครับ
บอกว่าไปหาที่ปลูกก่อน
ไม่ห่อเลยผมวางเรียงอย่างนี้เลย นะฮะ
ที่อยู่ใต้ต้น
วันนั้นไปใต้ทัดไป6 วัน เขาบอกรากไหม้ รากไหม้บอกให้คีบรากทิ้งตรงที่ไหม้
มันไม่ใช่เน่าใช่ไหมคะ
ไม่ได้นะรากมันไหม้ไงตรงอื่นไม่เป็นไรยอดไม่เป็นไรผมบอกให้ถ่ายรูปไว้แล้วถ้าเกิดมันเสียหายเยอะเดี๋ยวผมส่งไปให้อีกนี่ประมาณ 80% เลยครับเนี่ย2 ถุงนี่
อันเนี้ยที่ว่า
อันนี้2 เดือนครับ
หน่อละ5 บาทที่ว่าหรอ
พอแล้วแค่นั้นสองกระสอบพอแล้ว ฟาด ฮะ 80% เลยนะครับเนี่ย 80% กับถุง2ถุงนี่สวยสวยทั้ง2ถุงเลยนะครับ
ใช่คือเดินในสวนไงแล้วไม่รู้ว่าอะไรเป็น
ใส่ถุงนี้เราแช่น้ำก่อนไหม
ไม่แช่เลยครับเอาแดงๆเลยครับเรามาใส่เลยอย่างที่ขึ้นลงมานั่นนะครับที่ขึ้นลงมาแล้วก็ปิดใส่ถุงเลย
อ๋อแดงๆไม่ต้องตากไม่ต้องอะไร
เลือก ไม่ต้องตากเลยครับเลือกเอาลูกที่สมบูรณ์ลูกไม่สมบูรณ์ก็ออกไปเอาไปตากแดดแกะทำหมากแห้ง
เอาไปลอยน้ำให้มันลอยมันจมไหมไม่เกี่ยว
ไม่ต้องครับ เราใส่เลยมีเวลาก็ปิดใส่ ใส่ประมาณ200ลูก ถุงประมาณ200ลูกมัดปากแข็งเลย
เปอร์เซ็นต์ที่เสียแทบไม่มีอ่ะ
มัน70ส่วนมากแต่อันนี้ได้ถึง80เนี่ย
ถุงนี้อะเหมาะ
และมันขึ้น 100% เนาะ
ดูแล้วถุงนี้
มันเป็นหมากที่สมบูรณ์ไง นะฮะพอหยิบนะหยิบตัวนี้มาแต่ถ้าฝังดินหยิบตัวนี้ไม่ได้นะหยิบหลุดเลยนะ ถอนหลุดเลยอันนี้เราหยิบนี่ได้สบายเลย
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ช้างฝากอะไรกับเพื่อนๆที่กำลังดูแล้วก็กำลังจะปลูกหมากอะไรเงี้ยครับ
จะลองดู ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรนะไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้หรือภาคอีสานนั่นก็ปลูกได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดินแบบไหนหมากเรารับได้หมดนะครับจะเป็นดินน้ำเค็มหรือว่าดินอะไรก็รับได้หมดก็ฝากเพื่อนๆนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่มันจะทำรายได้ให้กับ ชาวเกษตรกรชาวสวนได้อีกนะครับ
ครับ
อย่างเช่นวันนี้อย่างธกส.ลำปางเนาะ ก็ได้มาเยี่ยมชมของเราเพื่อจะไป สนับสนุนพี่น้องเกษตรกรจังหวัดลำปางเนาะเพื่อจะให้มีรายได้เสริมนะครับก็วันนี้ก็มาศึกษาดูงานก็อยากจะฝากถ้าสนใจติดต่อ จะซื้อขาย หรือว่า พันหมากนะครับ แต่ลำปางแนะนำให้ซื้ออย่างลูกละ5 บาทนะครับ5 บาทมาส่งสามารถส่งเคอรี่ส่งรายได้นะครับก็ติดต่อที่เบอร์ 081 นะครับ
081
911 1173 นะครับของเจริญเพียรชอบ
911 ครับ 1173 แล้วมีเฟซมีเพจไหมครับ
หรือ มีในเฟซในเพจในไลน์ของผมก็เจริญเพียรชอบครับ
เจริญเพียรชอบ
เจริญเพียรชอบก็ติดตามได้แล้วก็อย่างช่องนี้ของ
ครับ
ติดตามช่องนี้ได้ที่
Mickky Channel ครับ
Mickky Channel นะครับ Mickky Channel ครับติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ
ครับ มิกกี้ Channel ครับ
เดี๋ยวเขาจะส่งเข้าไลน์
ครับครับผม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาช่วยถ่ายทำ
ครับ ครับครับ ครับผม
หลายวันแล้วนะครับ
ครับครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ช้างมากเลยครับที่พามาชม
ฮะฮะ ฮะ
บรรยากาศ
ฮะก็
ภายในสวนแล้วก็ชมการเพาะหมากนะครับ
ครับ พอหมากขึ้นมาก็นี่มีขึ้นหมากโชว์ด้วยนะครับ
ครับ ครับครับผมครับ
นะครับก็ฝากนะติดตามนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Mickky Channel เนาะ
ครับผม ครับครับ ครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมครับครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราไปชม